เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าตัวไหนจะอึดกว่ากัน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องสูบลมไร้สายด้วยกัน 2 รุ่น รุ่นแรก DMP 181 นะครับ ใช้แบตขนาด 18 โวลต์ ขนาด 5 แอมป์ อีกตัวหนึ่ง MP 001G ใช้แบตขนาด 40 โวลต์ ขนาด 5 แอมป์ แอมป์เท่ากันนะครับ โดยสเปคเครื่องตัวนี้เนี่ย การสูบลมเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะครับ โดยสเปคเนี่ยถ้าเป็น PSI ก็ได้ 161 PSI แล้วก็เป็น 1,110 kPa นะครับ หรือว่าถ้าเราจะเป็นบาร์ก็ 11.1 บาร์ แต่ว่ามันก็จะมีอัตราในการปล่อยลมด้วยนะครับ ตัว MP 001G เนี่ยสามารถปล่อยลมได้ 24 ลิตรต่อนาที ส่วน DMP 181 นะครับ สามารถปล่อยลมได้ 22 ลิตรต่อ 1 นาทีนะครับ คือก็ต่างกันอยู่นิดหน่อย แต่ส่วนตัวสเปคในการสูบเนี่ยเท่ากันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าตัวไหนจะอึดกว่ากัน เราเริ่มกันที่ตัว 18 ก่อนเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีตัว M ลบแล้วก็บวก M เนี่ยคือโหมดนะครับ เรากดค้างไว้เนี่ยตัวความแรงของลมเนี่ยก็จะลดลงนะครับ อันนี้เหลือเบอร์ 2 แล้ว เรากดอีกทีนึงก็จะเหลือ 1 และเนี่ย1ขีดก็จะขึ้นรูปลูกบอลมา อันนี้ไว้สำหรับสูบลูกบอลนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ของเล่นกีฬาต่างๆ ลูกบอลลูกบาส ถ้าเรากด M ค้างอีกหนึ่งทีก็จะกลับเป็น 3 ขีดเหมือนเดิม อันนี้ใช้สำหรับสูบล้อรถยนต์นะครับ หน่วยเป็น PSI ถ้าเรากดมาอีกเป็นบาร์ กดอีกทีนึงอันนี้เป็น KPA แต่ถ้าเราเติมล้อรถยนต์เนี่ยเราจะใช้เป็น PSI นะครับ เพราะฉะนั้นเรากดกลับมาอีกหนึ่งที เครื่องตัวนี้ตั้งไว้ว่า 36.0 PSI แต่ว่ามันไม่พอสำหรับล้อรถตัวนี้ เราจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 50 กดบวกไปเรื่อยๆครับ จะขึ้นทีละ 0.5 นะครับเราได้ 50 แล้วตามที่เราต้องการ อันนี้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ขนาด 5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คไฟให้ดูว่าแบตเต็มนะครับ ยางรถยนต์ขนาด 225/75 R15 นะครับ ล้อกระทะสำหรับบรรทุกทั่วไป นี่เดี๋ยวจะมาลองกันว่า DMP 181 เนี่ยใช้เวลาสูบนานแค่ไหน สูบ 1 ล้อเนี่ยแบตจะเหลือกี่ขีด ลองกันเลย เริ่ม ตอนนี้เราก็เติมไปเต็ม 50 PSI แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้ใช้แบตไปกี่ขีด แบตยังเต็มอยู่เลยครับ ยัง 4 ขีดอยู่เลย เราเติมมา1ล้อนะครับ ขนาด 50 PSI นะครับ แบตยังเต็มอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ กับตัว MP 001G ตัว 40 โวลต์นะครับ แบตขนาด 5 แอมป์เท่ากัน เดี๋ยวผมจะให้ดูแบตเตอรี่ก่อนว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับ 4 ขีดเท่ากัน แล้วผมตั้ง PSI ไว้ที่ 50 PSI ตั้งไว้ที่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ไป ตอนนี้เราก็สูบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้า MP 001G แล้วก็โดยแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ยังคงเต็มอยู่ 4 ขีดอยู่เหมือนเดิมนะครับ สรุปโดยประมาณนะครับ เติม 50 psi เหมือนกัน ตัวเจ้า 40 โวลต์เนี่ยเติมลมได้เร็วกว่าโดยประมาณ 1 นาทีนะครับ อาจจะมีในคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปว่าเราอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยเต็ม 100% เนี่ยเติม 50 psi เหมือนกัน สามารถเติมได้กี่ล้อนะครับในขนาด 18 โวลต์ 5 แอมป์และ 40 โวลต์ 5 แอมป์แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับรอติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ